เชียงใหม่เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย มีพื้นที่ประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ตารางกิโลเมตร ซึ่งถือเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศ ภายหลังการปรับปรุงเขตการปกครองในพศ สองห้าหกสาม สองสาม และในพศ สองห้าหกเจ็ด จังหวัดเชียงใหม่มีประชากรราว หนึ่งจุดแปด ล้านคน ซึ่งจัดอยู่ในลำดับที่ สี่ ของประเทศเมื่อจัดอันดับจังหวัดตามจำนวนประชากร จังหวัดเชียงใหม่แบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบห้า อำเภอ โดยอำเภอกัลยาณิวัฒนาได้รับการจัดตั้งขึ้นในพศ สองห้าห้าสอง เป็นอำเภอลำดับที่ ยี่สิบห้า ของจังหวัด และเป็นอำเภอลำดับที่ แปดเจ็ดแปด ของประเทศ ปัจจุบันเทศบาลนครเชียงใหม่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการปกครองของจังหวัด จังหวัดเชียงใหม่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนา ซึ่งเป็นรัฐเอกราชในอดีต มีชื่อเต็มตามประวัติศาสตร์ว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ การก่อตั้งเมืองเชียงใหม่มีขึ้นในพศ หนึ่งแปดสามเก้า โดยพญามังรายปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนา เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองในฐานะศูนย์กลางการเมืองเศรษฐกิจศาสนาและวัฒนธรรมของภาคเหนือ โดยมีคำเมืองเป็นภาษาถิ่นที่ยังคงใช้สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เชียงใหม่มีเอกลักษณ์ด้านประเพณีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่แตกต่างจากภูมิภาคอื่น โดยเฉพาะงานหัตถกรรมพื้นบ้าน สถาปัตยกรรมล้านนา การฟ้อนรำและเทศกาลท้องถิ่น เช่นประเพณียี่เป็งและประเพณีสงกรานต์ล้านนา ซึ่งยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ได้รับการอนุรักษ์และสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้จังหวัดเชียงใหม่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับชาติและระดับนานาชาติ โดยมีภูมิประเทศที่หลากหลายประกอบด้วยภูเขาสูง ป่าไม้ และลำน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เป็นที่ตั้งของดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย ตลอดจนมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและธรรมชาติจำนวนมาก เช่นวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร เวียงกุมกาม อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย และถนนคนเดินเชียงใหม่ จาก